Artist Talk คุยกันหน่อย
มาครับผมช่วง Artist Talk วันนี้นะครับเราจะมาพูดถึง เอ็ม วี ที่ตอนนี้เนี่ยมีหลาย ๆ คนต่างพูดถึงนั่นแหละเพราะว่าจะมีการปล่อยตัว teaser ออกมาก่อน หลาย ๆ คนก็ต่างพูดถึง เฮ้ย จืดของพี่ป๊อปคืออะไรตอนนี้พี่ป๊อปอยู่กับเราแล้วก็จะให้คำตอบแล้ว สวัสดีครับพี่ป๊อปครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ป๊อปสวัสดีครับ
ผู้ชายอบอุ่นคนนี้นะครับ ปล่อยมาทุกเพลงดังทุกเพลงจริง ๆ ครับพี่ครับ
อันนี้ก็บิ้วเกินไป แม
พี่พี่เดี๋ยวอยู่
่
ไม่ก็จริง
อยู่สักพักเดี๋ยวก็จะชินอยู่สักพักก็ชิน
เออสักพักก็จะชินก็จะรู้สึกว่าเออก็มาไปงั้นแหละพวกเนี้ย
ครับผม
ยังไม่ได้ถึงขนาดนั้น
เออ
เออ
จริงๆ มาพูดถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดกันก่อนดีกว่านะครับจืดครับพี่ป๊
ครับ
จืดจืด
อปครับอะไรที่จืดครับพี่ป๊อป
เจอ คือเพลงนี้มันพูดถึงความสัมพันธ์ของคนคือคืออะตอมเขียน
อ๋อ
ครับผม
อะตอมคือ
นี่อะตอมเขกแล้ว
อะตอมอีกแล้ว
ใช่ก็คนที่เขียนเพลงปล่อยแล้ว
อ๋อเหรอ
ครับได้ดีเพราะอะตอมนะครับเนี่ย
ก็ ขอบคุณมาก
ครับครับ นกนกเฮ้ย
คุยกันสองคนก็ได้
โอเคครับ
โอ้พี่ป๊อปผมอยู่ด้วย
คือคือตอนที่ตั้งโจทย์เพลงนี้เราเราพูดถึงว่าความสัมพันธ์ของคนยุคนี้
ครับ
ครับ
มันเป็นความเป็นความสัมพันธ์ที่ขึ้นเร็ว
อืม
แล้วก็แล้วก็อยู่ในในกราฟที่มันที่มันดิ่งอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ค่อนข้างนาน
ครับ
อืม
คือ วันหนึ่งที่เราบอกรักครั้งแรกเนี่ย
ครับ
ครับ
พอเราบอกครั้งที่สามครั้งที่สี่ครั้งที่ร้อยครั้งที่ร้อยมันจะเริ่มแบบ
มัน
ไม่ใช่
เริ่มแบบ
เริ่มแบบ
ไม่เหมือนครั้งแรกแล้ว
ไม่เหมือนครั้งแรกแล้ว
อืม
แต่เราก็ยังมองว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นรสชาติของความรักนะ
ครับ
ครับผม
มันเป็นรสความจืดก็เป็นรสชาติหนึ่งของความรัก
ครับ
อืม
มันเป็นบางทีเราเราไม่ได้มีการเตือนตัวเองว่าเรายังรักกันอยู่ยังหวานกันอยู่
ครับอืม
ครับผม
ก็เลยให้ตอมลองเขียน
ครับ
ความหมายของเพลงนี้ออกมา
ครับ
ครับ
ว่าออกมาเป็นยังไงแล้วตอมก็เขียนมาได้อย่างที่เรา
อื
เราต้องการ
ม คือคือมันยังอยู่ในคอนเซปต์เรื่องของความรักที่ว่ามันมีหลายรสชาติไม่ได้เกี่ยวเรื่องของว่าความรักแบบมีมากมีน้อยในระยะเวลาที่เปลี่ยนไป
ครับ
ใช่
ใช่ไหมฮะแล้วพูดถึงสไตล์เพลงบ้างพี่ป๊อปเพลงนี้สไตล์มันจะคือเป็นสไตล์ไหนฮะ
เป็น Rock and Roll
Rock and Roll คือมันมันฉีกกับ
ไม่
เพลงก่อนหน้านี้เลย
ครับ
จริงๆก็ ปล่อยมันก็มีความเป็นร็อกแต่ว่านั้นก็เป็นแบบ
ครับ
Britpop หรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ
แต่ว่าอันเนี้ยด้วยความที่ได้พี่บอล ได้อ่าได้พี่บอลมาทำเพลง
ครับ
ครับผม
พูดแล้วก็คิดเอง
<chuckles>
ด้วยความที่ได้พี่บอลมาทำเพลง
บอล อืม
ครับ
เนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทางพี่บอลก็จะเป็นทางแบบร็อกหน่อย
ครับ ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นในเพลงนี้มันก็จะมีความเป็น rock and roll
กลิ่น อืม
ครับผม
ออกมา
ครับผม
ยากไหมครับพี่ป๊อปครับ ปกติเราดูแบบเป็นผู้ชายอบอุ่น แบบแนวเพลงก็เป็น easy listening แต่พอมาเปลี่ยนเป็นร็อกแบบเนี้ยครับ
จริงๆพี่ก็เป็นคนเถื่อนพอสมควร
ครับ
<chuckles> ครับ
กับกับร็อกพี่ก็พอไปได้แต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเพลงนี้มันยากตรงที่แบบ
ครับ
ครับผม
อืม
มัน อารมณ์มันประหลาดอ่ะ
อืมครับ
ครับ
มันเป็น ผมว่ามันเป็นอารมณ์ที่มันเกินจริงพอสมควรในการที่เราจะพูดเรื่องนี้แล้วก็พูดในอารมณ์แบบในเพลงอ่ะ
ครับ
ครับ
มันมันเหมือนการ์ตูนหน่อยเพราะฉะนั้น
อืม
อืม
ในการถ่ายทอดมันเลยต้องแบบ มันเลยต้องนั่งถามตัวเองว่าเวลาคนเราจะพูดคำนี้ออกมาแล้วมันเป็นแบบเนี้ย
อืม
มันต้องคิดอะไรวะ
ครับอืม
ครับ
ก็เลยมันก็ยากตรงนั้น
อืม
แต่ว่าในรู้สึกว่าในช่วงหลังๆเนี่ยพี่ป๊อปเนี่ยจะไปทำงานกับอะตอมบ่อย
อืม
ครับ
ใช่ไหมฮะก็คือบ่อยขึ้นก็คือในเรื่องของการเขียนเพลง
อ่า อืม ก็คือสองเพลงนี้แหละเพราะ
ครับ
ครับ
ว่าอะตอมก็ต้องไปทำเพลงตัวเองแล้ว
ช่วงนี้ผมก็ถามแล้วเออเขียนให้คนอื่นไหมบอกไม่ครับทำเอาเงินของตัวเองก่อนดีกว่าเออก็จะเป็นประมาณนี้
ครับเออ
ทำงานกับน้องอะตอมเป็นยังไงบ้างพี่
อ่าฮะ ก็สนุกสนานผมว่าอะตอมเป็นคนที่ ที่เคลียร์ง่าย
ครับ
ครับ
คืออย่างตอนแรกอย่างเพลงเนี้ยเพลงจืดตอนแรกให้อะตอมลองเขียนมาใน
ครับ
ความจืดในในในทัศนคติของอะตอมอะไรเงี้ยแต่อะตอมเขียนมาแล้วก็
ครับ
เฮ้ยเราว่ามันเครียดไปนิดนึงว่ะ
อืม
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเวลาที่เรา เราจะพูดเรื่องจืดขึ้นมาเนี่ยเราผมในความรู้สึกเราเรารู้สึกว่า
ครับ
มันไม่ได้พูดตอนที่เราเกลียดกันนะ
ครับ
อืม
มันพูดตอนที่เรารักกันเนี่ยแหละ
ครับ
เพราะนั้นมันเลยอยากเติมความโรแมนติกเข้าไปหน่อยแล้วพอ
อืม
อ๋อ
พอพูดไปแค่นี้อะตอมกลับมาอีกทีก็กลายเป็นเพลงนี้
ก็คือเป็นแบบนี้เลย
ใช่
ครับผม
ช่วงนี้อะตอมชีวิตแบบดู
ชีวิต
โศกๆหน่อยครับผม
<chuckles> ไม่ คืออย่างที่
นะ
เหมือนมีปัญหาเรื่องผู้หญิงหรืออะไรสักอย่างแบบ
บอกนะ คือถ้าอยากมีเพลงเป็นของตัวเองเนี่ย
มีปัญหาเรื่องผู้ชายถ้า
<laughs> ไม่เกี่ยวโอเค
ล้อเล่น
<laughs> มาพูดถึงตัวเอ็ม
ล้อเล่น
วี กันบ้างดีกว่าครับพี่ป๊อปครับเอ็ม
อ่า
วี เป็นยังไงบ้างครับเนื้อหานี้
ก็ด้วยด้วยความที่เพลงมันเป็น อย่างที่เราบอกมันมีความเป็นการ์ตูนนิดนึงอ่ะ
ครับ
ครับ
ไอตัว เอ็ม วี เราก็เลยทำการแสดงออกเหมือนการ์ตูนเลย
อืม
เหมือนกับเหมือนกับเราดูการ์ตูนเรื่องนึงเวลาเวลาการ์ตูนมันเล่นมันก็จะมีความ
มีมีมี acting บางอย่าง
มี acting ที่มันบางครั้งก็นิ่งบางครั้งก็เวอร์บางครั้งก็เยอะอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ครับ อืม
ครับผม
แล้วก็ในตัว เอ็ม วี นี้ก็จะมีผมเป็นตัวประกอบอยู่ตามที่ต่าง
อ
อื
ื
ม
มโอ้นี่เขาใช้เทคนิคเดียวกับวอลต์ดิสนีย์นะ
ครับ
ๆ
เอามิกกี้เมาส์ไปใส่ไว้ในเรื่องนู้นเรื่องนี้อะไร
ใช่
ครับ
อย่างเงี้ยอ่า
ใช่ อันนี้อันนี้ทำด้วยเออเรามีงบน้อย
ครับ
ครับ
เราก็จะจ้างคนอื่นไม่ได้เราก็จะจ้างตัวเราเองแต่งตัวเอาเอง
อื
ใช่
มอ๋อดี
บรรยากาศในการถ่ายทำเป็นไงบ้างครับพี่ป๊อปวันนั้น
ก็ดีนะพี่ว่าวันนั้นก็สนุกค่อนข้างเยอะ
อ่าไม่ไม่ไม่พี่ป๊อป
ถ้าถ้าจะคุยกันอย่างนี้ก็ไม่ต้องเชิญมา
<laughs> อ่ะล้อเล่น
เออ คือบรรยากาศเนี่ยจริงๆแล้วบรรยากาศมันก็
เราเล่น
มันจะไปตกอยู่กับน้องสองคน
ครับ
ครับ
ที่เป็นพระเอกนางเอกคือน้องชา นางเอกน้องชาน้องอะไรสักคนหนึ่งนะพี่สวัสดีครับจำชื่อไม่ได้
อ้าว จำไม่ได้
ครับผม
แต่ ตัวผมก็ไปอยู่นิดๆหน่อย
ครับแทรกแทรก
ครับผม
ๆแต่ว่ามันจะหนักตอนจบ
ครับ
ซึ่ง ก็ยังไม่บอกดีกว่าว่ามันจะหนักเพราะอะไรแต่ว่า
ครับ
อืม
คือเอาเอาซะแบบเข็ดอะว่า
อ
ครับ
ไม่อยาก
ืม
ไม่อยากเล่นอีกแล้ว
ไม่อยากเล่นอีกแล้ว
ยังไม่พออีกเหรอ
มา
เออ
พี่ป๊อปผมอยากจะรู้อย่างหนึ่งคือซิงเกิลนี้คือเพลงจืด
อ่า
ผมอยากจะรู้ว่าในชีวิตนี้เนี่ยพี่เคยจืดกับใครมาบ้าง หรือว่าอะไรที่จืดไปแล้วบ้างครับพี่
อืม
จืดกับทุกคน
ตอนนี้จะเริ่มจะจืดกับแกแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> ฉันว่า
ไม่เราผมมองว่าความสัมพันธ์ของคนเราอะ
ครับ
อืม
ตอนเข้ามาตอนแรกมันทุกความสัมพันธ์อะกับพ่อกับแม่ก็แล้วแต่ตอน
ครับ
อืม
พ่อแม่มีเราเดือนหนึ่งโอ้โห
ครับ
ครับ
เฮอทุกอย่างเลย
อืม
เออ
พอเราผ่านมาเริ่มมัธยมก็เริ่มทะเลาะกันพอถึง
ครับ
อืม
มหาวิทยาลัยพอลูกเริ่มโต
แยกกันอยู่บ้างเออ
ครับ
มันก็ คือถามว่าจะมานั่งประคบประหงมกันเหมือนเดิมมันก็ไม่ใช่
อ่า
ครับ
ทุกความสัมพันธ์มันมีความ
ครับ
มันมีความเบาบางลง
ครับ
อืม มันก็เริ่มเหินห่างกันไปตามช่วง
แต่ว่า
อืม
แต่ก็ไม่ได้หายนะ
เวลานะครับ ครับ
อืม
คือเมื่อผมจะบอกว่าจืดเนี่ยไม่ได้แปลว่ามันหายไปนะ
ครับผม
จืดมันแปลว่ามันยังมีอยู่แต่มันได้รับสม่ำเสมอ
อ่าคือจืดเนี่ยมันไม่ใช่จืดแบบ
ครับ
negative คือเหมือนไม่ได้มองในแง่ลบมันเป็นในแง่บวกคือมันเป็นอีกแบบหนึ่งแค่นั้นเอง
ใช่ใช่ ใช่
คือบอกรักไม่ได้แบบว่าที่รักรักนะก็จะเป็นแบบรักนะที่รักเอออะไรแบบนี้
อืม ครับ
เนี่ยอย่างที่เขาใช้บ่อยเขาใช้บ่อย
เออใช่ครับผมก็ใช้บ่อย
ก็ต้องถามเขาเรื่องนี้ต้องถามเขา
ใจเย็นๆวันนี้มาดูด้วย
อ๋อคนเนี้ยเหรอ
<laughs> ไม่รู้ด้วยไม่ใช่ ครั้งก่อนไม่ใช่คนนี้นะ อีกคนนึงนี่ก็คนก่อนหน้านั้นก็จืด
อ่า
คนนี้ก็เริ่มจืดอีกแล้ว
คนที่พี่เจอพี่ก็ไม่ใช่แต่พี่รู้ว่าพี่จะพูดอะไรหรือไม่พูดอะไร
อ่าอ่ะถ้า
เออ
เออ
จะถ้าจะคุยกันอย่างนี้ก็ทีหลังก็อย่าเชิญผมมา
เอาก็ได้เหรอก็บอกก็
เอาไม่ได้มันจะต้องห้ามสิเราก็ต้องห้าม
บอกก็ดิ ก็คราวหลังก็ไม่ต้องเชิญเขามาสิ
เออ
เราก็ต้องห้ามละห้ามสิห้ามเอ้ยเอ้ยข้างอย่าพูดอย่างนี้มันไม่ดีเออ
อ๋อไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีแฟนคลับมาดูนะ
อ่าโอ๊ย ตอนนี้ก็ไม่เหลือใครแล้วพี่ดูสิ
ครับผมเออ
<laughs> ตอนนี้ไม่เหลือใครแล้ว
เออเอ้ยว่าพี่ป๊อปได้ไงเออ
เออ ไม่ของพี่ไม่เคยมีอยู่แล้ว
<laughs> นอกจากนอกจากเพลงตอนนี้นะครับเพลงเพลงนี้เนี่ยเอ่อนอกนอกเหนือจากนี้คืองานของพี่ป๊อปมีอะไรอีกบ้าง
ครับ
มีอะไรให้เราได้ดู
ก็มีคอนเสิร์ตทั่วไป
ครับผม เดินแบบถ่ายแบบยัง ยังอยู่ไหมครับ
เดินแบบถ่ายแบบพี่ตอนนี้พี่งดรับไปก่อนเพราะว่า
อ๋อวันรับไปก่อนนะ
เอออยากจะให้อยากจะโฟกัสเรื่องงานอย่าง
โฟกัสเรื่องงานมากกว่า
ครับผม
เต็มที่
ครับแต่ผม
ใครเปิดจิ้งหรีดวะ
ครับ
ให้เคลียร์กันนิดนึง
ครับ
เคลียร์กันนิดนึงว่าทำไมต้องเปิดจิ้งหรีด
ก็มันมุกมันไม่ work ไงพี่
ไม่ใช่มุกไม่
อ๋อ
work มุกกับคนข้างผมไม่ได้พูดเรื่องมุกครับผมหยุดตัวเองกับเรื่องเดินแบบ
เออ เออ
จริงๆ
อิ่มตัวแล้วไง
อ๋อโอ๊ยอย่างนี้เรียกอ่าไม่เกี่ยวนะไม่เกี่ยวนะ
อืม
ครับผม เราโฟกัสเรื่องงานดีกว่านะพี่
เมื่อกี้พูดอะไร
<laughs>
ไม่เอาแล้วถ้ามีไอ้สองคนนี้ไม่มาอีกแล้ว
อ่ะสุดท้ายครับพี่ป๊อปครับฝากผลงานก่อนดีกว่านะครับ ช่องทางในการติดตาม
ไม่ฝงไม่ฝากแล้ว
อ่ะก็แล้วแต่
อะไรไอ้ฝาก ฝากด้วยนะครับดอกจันหนึ่งสองสามศูนย์ศูนย์สองนะครับ
ครับผม
หรือว่าเข้าไปที่ Facebook ของ White Music ก็ได้เหมือนกันนะครับ
จ้ะ
ครับผม
ครับ
แล้วก็ เค เค Box
อืมมีดาวน์โหลด
ครับ
หรือว่า YouTube ตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไปก็จะได้ดู
ครับ
ผ่านทาง YouTube แต่ว่าที่นี่
ดูก่อน
ที่แรก
ครับ
นะครับ ของโลก
ในจักรวาลเลยครับพี่
คนตัดเนี่ย ผู้กำกับยังไม่ได้ดู
ครับผม
ผมบอกตรงนี้
โอ้ โหเป็นบุญของพวกผมมากครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันผิดพลาด
ครับ
ผู้กำกับยังไม่ได้ดู
ก็ไปโทษที่ผู้กำกับ
อ่ะทำไมพวกแบบควรจะดูตั้งแต่ตันตัด
ผมบอกแล้วว่าผู้กำกับห้ามดูเพราะอยากจะให้ที่นี่เป็นที่แรก
ครับ อ่า
อ๋อโอ้ยพี่ผมบอกผมครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับกราบเลยครับพี่ครับ
ผมขอบคุณแทนผู้หลักผู้ใหญ่
ไหว้หมาด้วยครับไหว้หมา
ครับผม ครับผมอ่ะก็แล้วแต่เอาแต่สบายใจเอาสบายใจ
มาไหนๆก็มาแล้วครับพี่พูดส่งเข้า เอ็ม วี ของตัวเองหน่อยดีกว่าครับ
ครับ ไปดูเพลงจืดกันครับทุกคน
มองฉันหน่อยช่วยมองฉันก่อนคิดถึงวันที่ดีเมื่อก่อนที่เราเคยมี และบอกฉันที ว่ารักเรายังอยู่ฉันช่วยวางและเธอช่วยปล่อยเพียงก้าวเดียวถ้าเรายอมถอยก็คงพอดี อยากให้พรุ่งนี้เรายังรักกันเหมือนเดิม